สวัสดีครับ พบกับ Nutsu GamerTV อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Pixelmon Update นะครับ ในตอนที่ 4 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในร่างของมิกุนะครับ กับแอดมินต้นนะครับ ไหนไหนไหนแอดมินต้นมาหาหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สตีฟยืนบังเฮ้ย <laughs>
ไม่ได้สตีฟเป็น mage เป็น mage
สตีฟ โอเค เราจะเดิน มิกุ วันนี้มิกุจะพาไป ทดสอบระบบ Double Battle กันดีกว่า Double Battle ไหนลองดูที่
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อน ปึ๊บมา เคลียร์ของ Double Battle โปเกแบท โปเกแบท Battle 2 วัก ได ไดได MENSION โอเค อ้าว ต้องชื่อสองคนเหรอ โอเค ยูอิจิโร่อีกคนนึง โปเก Battle 2 player อ๋อ ต้องใส่โปเกมอนด้วย
ยาวเนาะคำสั่ง
โปเกมอน player โปเกมอน อ่ะ ใส่ โปเกมอนตัวไหนวะ ใส่ตัวเลขหรือเปล่าวะ เนี่ยลองดู 2 ใส่ 2 ต้นมีโปเกมอนกี่ตัว
สองตัวครับ
Player colon โปเกมอน ต้องใส่ชื่อหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดูก่อน Dimension 2ยังไงวะเนี่ย ต้นลองพิมพ์ดูดิ แล้วมาดูกันว่าใครจะหาคำสั่งได้ก่อนกัน นี่คำสั่งเนี่ย
พิมพ์ว่าอะไรครับ
นี่โปเก Battle 2 เนี่ย ต้องพิมพ์ว่าไงวะ Player วักหรือเปล่าวะ 2 invalid ไม่มีชื่อนี้หรือเปล่า ชื่อโปเกมอนต้นชื่ออะไรพิมพ์ให้ดูหน่อย
ชื่อเวมอนผมเหรอ
ต้องใช้ชื่อโปเกมอนหรือเปล่าวะ
อันนี้สองตัวนี้ นี่ไง
มาแล้ว อ๋อเราเป็นแมมมอสสวาย2ตัวอ๋อต้องทำอย่างนี้เอง แต่เราเป็นแมมมอสสวาย <laughs> ทั้ง2ตัวเลยนะครับ เราเอาแมมมอสสวาย2ตัวลุมทืบเลย
โคตรโกงอ่ะดูก็รู้ว่าโคตรโกงอ่ะ
<laughs> ไม่อันนี้แมมมอสสวายของแชมป์นะครับก๊อปปี้โปเกมอนเข้ามาลอง Earthquake ดูท่าที่โดนหมู่ดูซิเป็นไง จะโดนทั้ง map เลยหรือเปล่า กดเด
กดนานแล้ว
กดแล้วเหรอทำไม ต้องกดอะไรอีกอะ พี่ก็กดไปแล้ว
ไป จุด target อ่ะ
อะไร อ๋อต้องกดใส่พี่ด้วยหรือเปล่า
เออใช่ต้องกดใส่ด้วยโอ้ยตายหมดเลยทีเดียว
ต้องเลือกเป้าหมายด้วย <laughs> โอ้โหตายหมดทีม
ตายหมดเลยครับ Earthquake
Earthquake <laughs> ทีเดียวร่วงหมดเลยเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บหนึ่งวาง PC เฮ้ย PC อยู่ไหนวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆป่ะ
กดพีฮิวได้อยู่ครับเดี๋ยวขอเสกโปเกมอนมาใหม่ก่อนครับ
มานี่ ดูมิคุวิ่งดูมิคุวิ่งมิคุวิ่งมี PC ก่อน กึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ฮิวนี่หว่า ทับโปเกฮิว โอเคเก็บโปเกมอนก่อนอันนี้เป็นโปเกมอนของแชมป์เราแอบขโมยมา ต้องพิมพ์ชื่อนี่เอง ต้องเอาโปเกมอนเลเวล100มาหน่อย
มิวทูสองตัวเวล100ครับ
โอ้ยขี้โกงอีกแล้ว มา โอเคเรา ทำไมเป็นแมมมอสสวาย2ตัวแล้วฝั่งนู้นทำไม เป็นอย่างนี้ ลองอีกทีเขามิวทู2ตัวเราแมมมอสสวาย2ตัวครับทีนี้ มาลองเราไม่ใช้ท่า Earthquake ดูลองใช้ท่า Touch แล้วก็เลือกกดเลือกเป้าหมายด้วยนี่เอาตีตัวแรกมิวทูตัวแรกนะครับอันนี้ตีมิวทูตัวที่2ก็จัดมิวทูตัวแรกไป เฮ้ยเขาตีแมมมอสสวายตัวนี้เราตายแต่เรายังเหลืออยู่ แทช นี่คือการ battle 2-2 นะครับเขา safeguard ว่างั้น แทชต่อเนื่องครับ แทชเป็นการโจมตีต่อเนื่องครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้มัน
ทำไมมิวทูแข็งอ่ะ สงสัยเป็น ability อะไรหรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่น่าจะเป็น ability อะไรสักอย่างครับ
Earthquake นี้คงเป็นปัญหาเลย skill โดนพวกเดียวกันด้วยตายหมู่ตายหมดนะเปล่า
ไม่ตายธรรมดาครับตายหมดทุกคนครับ
<laughs>
โอ้ติด confuse
Confuse นะครับ แมมมอสวายติด Confuse เพราะว่าใช้ท่า Touch ไป ก็มึนไปด้านแถบ Blizzard ไว้แล้วกัน
ไม่มี skill โจมตีครับทำไงดี
คลิกเลือกเป้าหมาย ก็ป้องกันไปครับ ไม่มี skill โจมตี อะไรอะอะไรอะแมมมอสวาย
มี safeguard ให้เองด้วยครับกาลิบิตี้
Confuse นะครับ แต่ใช้ Blizzard ได้ครับ แต่ติด Confuse โดนตัวเองอีกครับ โอ้ เซ็งชิบหายเลย เพลงไม่มัน เพลงน่าง่วงนอนมากเลยวะ <laughs> ใครเปิดวะเนี่ย พี่เองนี่หว่า เฮ้ย โจมตีมาสักที Blizzard อ่ะ ติดแข็งไปแล้ว เฮ้ย ทำไม Blizzard ไม่เข้าเลยวะ
เออแข่งเรียบร้อยแล้วครับ Ability ไงครับ
แทสไปเลยแล้วกัน
ไม่มี skill โจมตีจริงๆนะ
ทำไมพี่เลื่อนรถล่ะ มิวทูติดแข็งอยู่ Safeguard ทำไมเรางั้นนะ แทส